MissionToTheMoonPodcast Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoonPodcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับ หนังสือนะฮะ คือต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่า เนื่องจากช่วงนี้ทัวร์ลงบ่อยๆนะก็เลยรู้สึกว่าโอเคขออนุญาตจั่วหัวไว้เลยก่อนเลยว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเป็นความตั้งใจส่วนตัวนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าฟังแล้วไม่ใช่แนวอะไรเงี้ยผ่านได้นะฮะผ่านได้เลยนะครับ คือผมปกติผมจะไม่ค่อยตั้งเป้าหรืออะไรเกี่ยวกับ หนังสือที่อ่านสักเท่าไหร่ นะฮะ จะว่าไปอาจจะเคยตั้งสักครั้งหนึ่งมั้งนานแล้วเราก็ทำไม่ได้ด้วยนะฮะไม่ทำไม่ได้ตามที่ตั้งใจไว้หลังจากนั้นก็ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายรายปีหรือว่า New Year Resolution อะไรก็ไม่ได้พูดเรื่องหนังสืออะไรเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะตั้งเป้าเรื่องเขียนหนังสือมากกว่านะเป็นสิ่งที่ผมอยากทำให้ได้ปีสัก2เล่มนะครับแต่ว่าไอ้อ่านหนังสือเนี่ยผมก็อ่านได้เท่าไหร่ก็ประมาณนั้นแหละนะฮะ แต่ว่า ปี 2021 นะครับ จะเป็นปีที่ผมขอตั้งให้เป็นปีแห่งการอ่าน ของผมเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นปีที่ผมจะ track หนังสือที่ผมอ่านทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างใกล้ชิด คำถามคือ ทำไมต้องเป็นปีนี้นะครับ ผมมีเหตุผลอยากจะเล่าให้ฟังสัก 3-4 ข้อนะครับ ข้อที่1เนี่ยนะฮะ คือตัวหนังสือต้องกลับมาถึงใช้คำว่า fundamental ของหนังสือก่อน คือหนังสือเนี่ยเป็นแหล่งรวมความรู้ที่ผมคิดว่า เร็วที่สุดละในการอ่านนะครับในการอ่านแล้วก็ absorb มันเข้ามามันอาจจะไม่ลึกมากนะฮะเพราะว่าหนังสือที่เราพูดเหล่านี้ไม่ใช่หนังสือเรียน มันเป็นหนังสือที่ เล่าจากประสบการณ์คนหรือว่าเขียนอะไรคือมันไม่ใช่ตำราเรียนนะไม่ใช่ textbook เพราะฉะนั้นความลึกในเชิงของ เนื้อหาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มากนะครับแต่เราจะเห็นภาพกว้างซะมากกว่าส่วนใหญ่นะครับขอ ไม่เหมารวมทุกเคสขอใช้คำว่าส่วนใหญ่เพราะว่าบางเคสหนังสือบางเล่มก็เนื้อหาลึกมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นภาพกว้างซะมากกว่านะครับแล้วก็มันจะออกมาจากสายตาของผู้เขียนหรือว่าคณะของผู้เขียน บางเล่มมีเขียน 3-4 คนก็เรียกเป็นคณะของผู้เขียนแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามันออกมาจากสายตาของมนุษย์นะครับมันก็จะมีความ bias นิดหน่อยแหละไม่ว่าจะเป็นใครเขียนก็ตามนะผมเชื่ออย่างนี้นะครับผมเชื่ออย่างนี้อาจจะผิดอาจจะถูกก็สุดแล้วแต่นะฮะ ด้วยตัวที่มันเรียนรู้ได้เร็วเพราะมันกระชับนะครับหนังสือเล่มนึงเนี่ยหนังสือภาษาอังกฤษเล่มนึง250หน้าก็อาจจะอ่านสัก อาทิตย์หนึ่งต้องจบแล้วแหละนะครับ นอกจากมันไม่สนุกจริงๆนะฮะหรือว่า350หน้าก็ประมาณนี้แหละอาทิตย์หนึ่งนะครับ ด้วยความกระชับของมันเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้หัวข้อใหม่ๆได้เร็ว และคำว่าเร็วนี่แหละครับคือ keyword เพราะผมเชื่อว่าปีนี้เนี่ยมันจะมีของที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากนะฮะและเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น ของการเปลี่ยนแปลงเร็วๆแบบนี้อีกหน่อยจะเร็วกว่านี้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเรื่องนี้เนี่ยเราพอจะ1สนใจไหมนะครับ2เราพอจะมี ศักยภาพในการทำมันหรือเปล่านะครับรายละเอียดเบื้องต้นของมันเป็นยังไงบ้างนะฮะ หนังสือทำเรื่องนี้ได้จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นช่วงนี้อาจจะต้องบอกว่าหนังสือภาษาอังกฤษ อาจจะทำได้ดีกว่าด้วยเหตุผลที่ว่าต้องยอมรับจริงๆว่า ความเปลี่ยนแปลง speed ของความเปลี่ยนแปลงถ้ามันมีมาตรวัดอะนะฮะ ที่โลกตะวันตกหรือที่จีน สองที่เนี่ยนะฮะ เร็วกว่า ที่บ้านเรา อาจจะสัก 2-3 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดว่า speed มันเร็วกว่าเนี่ยแสดงว่าหนังสือของเขาเนี่ยมันก็จะ up to date มากกว่านั่นเอง อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับหนังสือที่ผมเน้นๆปีนี้เนี่ยที่จะอ่านแบบเอาเรื่องเอาราวเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษเยอะ นะด้วยเหตุผลนี้นะครับเพราะว่าถ้ารอแปลเนี่ยบางที มันอาจจะเนื้อหาบางประเภทนะครับมันช้าไปละแต่บางอันก็ยังใช้ได้อยู่บางอันมันก็ timeless นะ classic นะยังใช้ได้ตลอดเวลานะครับ โอเคนั่นก็คืออันที่หนึ่งนะเรื่องว่า ด้วย mechanic ของหนังสือเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะครับเรื่องที่สองเนี่ยนะครับเราเนี่ยกำลังอยู่บนรอยต่อของการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่อว่า10ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีทุกปีแต่ปี 2021 2022 ต่อเนื่องถึง 2023 เนี่ยผมเชื่อว่า3ปีนี้เนี่ยด้วยแรงกระตุ้นจากวิกฤตโควิดด้วยความ ลงตัวพอเหมาะพอเจาะ ของหลายๆอย่างเนี่ยจะเป็นการก้าวกระโดด ของเทคโนโลยีหลายอย่างจากที่มันเคยเป็นของที่ อาจจะอยู่กับกลุ่มคนเพียงแค่กลุ่มเล็กๆมีคนเข้าใจไม่เยอะมีคนใช้งานไม่เยอะนะครับคือพูดง่ายๆคือมันมีมานานแล้วล่ะเทคโนโลยีพวกนี้เพียงแต่ว่าคนที่ใช้เนี่ยยังเป็นกลุ่มคนที่ เฉพาะทางมากๆนะครับหรือว่าเป็น niche market มากๆ แต่ปีนี้3ปีนี้นะครับ2021 2022 2023เนี่ยส่วนตัวเชื่อว่ามันจะเป็นการก้าวกระโดดของ curve นั่นคือของหลายอย่างที่มันเคยอยู่กับคนกลุ่มเล็กๆเช่น VR AR ก็อาจจะยังจำกัดการเฉพาะทางอยู่นะฮะAI นะฮะก็จะอยู่กับบริษัทใหญ่ๆซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าที่มันอยู่กับบริษัทเล็กๆมันก็ไม่ใช่เป็น AI อะไรที่มันเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนมันจะการเข้ามาถึงของการใช้งานที่มันง่ายขึ้นเช่นมี low code นะฮะ การใช้ low code ที่ไม่ต้องเขียนอะไรโปรแกรมอะไรยืดยาวเนี่ยก็จะทำให้บริษัทเล็กๆเนี่ยครับสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีพวกนี้ได้มากขึ้นนะนี่เป็นตัวอย่างนะครับแล้ว ก็เราเห็น use case ของของต่างๆเนี่ยเยอะมาก ถ้าจะพูดไปให้ลึกกว่านั้นเนี่ยอย่างเช่นรถยนต์ขับเองเนี่ยผมก็ว่าช่วง3ปีนี้แหละจะเป็นช่วงสำคัญ มันจะ take off หรือไม่เนี่ยนะฮะก็อยู่ช่วง3ปีนี้นะครับรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆอีกหลายๆอย่างเช่น voice command นะฮะสั่งการด้วยเสียงนะฮะอันนี้ผมก็ว่า3ปีเนี่ยจะเป็นตัววัดกันเลยนะฮะว่ามันจะไปเร็วหรือยังไง แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น curve ตรงนี้เนี่ยหรือบล็อกเชนด้วยบล็อกเชนเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมาบล็อกเชนเนี่ยผมคิดว่ามาแน่ส่วนตัวนะครับไม่ใช่เพราะว่าตอนนี้บิตคอยน์ราคาขึ้นกันเป็นจรวดนะแต่ผมมีความรู้สึกว่า สิ่งหนึ่งจริงๆอ่ะมันก็เกี่ยวกับบิตคอยน์นิดนึงก็คือว่า มันมีคนจำนวนมากครับที่รู้สึกเจ็บปวดกับการที่เขาไม่สามารถควบคุม ไม่ใช่สิปัจจัยบางอย่างเขาไม่รู้จะทำยังไงจริงๆเช่นการทำ QE หรือว่าอะไรแบบนี้ที่มันอยู่ดีก็เพิ่มปริมาณเงินเข้ามาในระบบอย่างมหาศาลแล้วก็ไปทำให้ราคานู้นนี่มันเปลี่ยนไปหมดรู้สึกว่ามัน ควบคุมอะไรไม่ได้มันเป็นคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่กำหนดนโยบายพวกนี้ แต่ว่า Bitcoin ซึ่ง ใช้งานอยู่บนบล็อกเชนเนี่ย มันคือการ decentralize นะฮะอย่างแท้จริง คือไม่มีศูนย์กลางแท้จริงมันผมว่าเป็นความคิดขบถนะครับของคน จำนวนมากนะฮะและนี่คือสาเหตุที่ผมมีความเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยยังไปอีกแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีความรู้เยอะพอเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเทคคำแนะนำผมไปนะแต่ผมเชื่อว่าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ Bitcoin นะครับอย่างอื่นเช่นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอกสารทางราชการที่ต้องมีการ verify ว่าจริงไม่จริงเช่นโฉนดที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือ ถ้าฝันไกลๆหน่อยก็อาจจะมาใช้กับการเลือกตั้งหรือว่าการแสดงความคิดเห็นที่เป็นลักษณะของประชามติในอนาคตได้ นะครับอันนี้ก็ต้องบอกอีกเหมือนกันว่าถ้าจะเอาแบบ up to date สุดๆนะฮะหนังสือภาษาอังกฤษก็จะเห็น use case เยอะกว่าเพราะของพวกนี้มันถูกใช้ในต่างประเทศเยอะกว่านั่นเอง นะครับแล้วก็ด้วยเหตุผลเดียวกับข้อที่1ก็คือ โลกตะวันตกเขาค่อนข้างไปไกลกว่าเรากับจีนโลกตะวันตกกับจีนนะครับ ข้อที่3ครับวันก่อนเนี่ยผมสัมภาษณ์อาจารย์ชัชชาตินะครับกับคุณไอติมเนี่ยมันมีอยู่ part หนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือว่า อาจารย์ชัชชาติ พูดถึงเรื่องของหนังสือของ Daniel Kahneman Thinking Fast and Slow นะแล้วก็พูดถึง System 1 System 2นะครับผมทวนอีกทีนึงนะครับ System 1เนี่ยเป็น System ที่เร็วนะฮะประสิทธิภาพต่ำนะฮะเป็นไปตามอารมณ์นะครับมาจากการสั่งงานของสมองส่วนอะมิกดาลาที่เป็นเรียกว่าสมองลิงอะไรเงี้ยเช่นมีคน มีเสียงตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงพุ่มไม้เราก็ต้องตัดสินใจว่ามันคือ เหยื่อที่เป็นกวางหรือว่าเป็นสิงโตนะ flight or fight นะก็จะวิ่งหรือจะสู้นะฮะพวกนี้มันเกิดขึ้นพริบตาเดียวนะครับมันช่วยให้เรารอดจากภยันอันตรายได้แต่ความแม่นยำของมันเนี่ยไม่ดี นะฮะแล้วหลายครั้งนี่มันก็เป็นไปตามอารมณ์สัญชาตญาณดิบของเรานะครับเช่นสมมติเราถูกปาดหน้ารถแล้วลงไปต่อยคนข้างหน้าเนี่ยไอ้นี่แหละ System 1 แน่นอนนะฮะ หรือบางทีมันก็ช่วยให้เราสามารถ operate งานต่างๆที่มันซับซ้อนให้ง่ายขึ้นได้เช่นยกตัวอย่างเช่นการขับรถเกียร์ manual เป็นตัวอย่างที่ผมชอบมากขับรถเกียร์ manual เนี่ยนะครับแล้วคุณเล่นไลน์ไปด้วยซึ่งจริงไม่ควรทำนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณขับรถเกียร์ manual แล้วคุณเล่นไลน์ไปด้วยเนี่ยนะครับไอ้นี่มันแบบสุดยอด System 1นะเพราะจริงๆมันมีอะไรที่ซับซ้อนเยอะมากนะครับตาคุณต้องมองถนนขาคุณต้องขยับซ้ายขวา ขยับเข้าเกียร์ด้วยนะมือเล่นไลน์ไปอีกโอ้โหนี่มันแบบสุดๆเลยแต่ System 1ทำได้เพราะเราไม่ได้ขับครั้งแรกขับครั้งแรกทำไม่ได้แต่ว่าขับไปเรื่อยๆเนี่ยมันฝังลงไปอยู่ในสมองนะครับ System 2 เป็นระบบที่เราใช้แค่ 5% จาก 100% ของชีวิตเราเนี่ย System 1 ไป 95 5% ก็คือนั่งคิด เขาเรียกว่าเป็น deliberate thinking ก็คือนั่งคิดแบบละเอียดละออวางตรรกะและเหตุผลนะครับทำ mind map หรือว่าทำแผนภูมิต้นไม้อะไรแบบนี้นะฮะ ไอ้อย่างเงี้ยคือ system 2 ซึ่ง system 2 เนี่ย ดีในเชิงที่ว่าวิเคราะห์เรื่องยากได้ แต่ว่าหนึ่งแล้วก็แต่ว่าช้านะครับ แล้วก็ทำได้ทีละอย่างนะครับ แล้วก็ ใช้พลังงานเยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองไปหาอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะครับ Thinking Fast and Slow มีแปลละเป็นหนังสือที่ดีมาก แต่ประเด็นก็คือผมอยากจะบอกคือว่า วันนั้นอาจารย์ชัชชาติพูดบนเวทีบอกว่า วิธีหนึ่งที่จะช่วยฝึก System 1 คือไอ้สมองลิงเนี่ย ให้มันตัดสินใจในโหมดของ System 1 เพราะมันต้องมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราไม่สามารถใช้ System 2 ตัดสินทุกเรื่องได้เหนื่อยตายนะครับถ้าใช้ System 2 ตัดสินทุกเรื่อง ทำยังไงให้สมองลิงของเรามันดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็มีเนี่ยแหละฮะ การเจริญสติ อันนี้ช่วยแน่นอนนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งคือการอ่านหนังสือฮะ ผมเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตผมเนี่ยที่ยากลำบากวันก่อนผมขอสารภาพเลยถ้าเกิดว่าพี่ที่มาถ่ายกองถ่ายได้ฟังอยู่ผมขออนุญาตขอโทษทางนี้เลยแล้วกันนะฮะ คือวันก่อนเนี่ยมีงานถ่ายงานหนึ่งแล้ววันนั้นผม รู้สึกไม่ค่อยดีกับจำนวนคนที่มันเยอะมากที่อยู่ในห้องเพราะผมกลัวติดโควิดหน้าผมเลยเหวี่ยง แล้ว เหวี่ยงมากพอสมควรเลยแหละจริงๆแล้ว แล้วยังรู้สึกเสียใจจนถึงทุกวันนี้นะอันนี้พูดจริงยังคือเสียใจรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่น่าทำกันเลยไอตอนนั้นเนี่ยคิดไม่ออกเพราะว่า System 1 มัน control ไปแต่ถ้าเกิดว่าเรา เจริญสติด้วยนะครับแล้วก็ อ่านหนังสือมันเยอะๆเนี่ยหนังสือเพิ่ม EQ เลยนะฮะมันก็การเพิ่ม EQ ไม่ได้มาจากการอ่านหนังสือแต่การอ่านหนังสืออาจจะช่วยหาทางให้คุณเพิ่ม EQ ได้ มันก็คงจะลดเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคตลงผมเชื่อว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะ แล้วก็ ข้อสุดท้ายคือว่าโอกาสที่เกิดระหว่างวิกฤตและหลังวิกฤตเนี่ยมันไม่ได้มาจากการทำงานแบบเดิมนะครับ มันจะมาจากการทำงานแบบใหม่นะฮะซึ่งผมมีความเชื่อจริงๆว่าการทำงานแบบใหม่เนี่ย คือคุณจะรู้ได้ไงว่าโลกใบใหม่เป็นยังไงนะฮะอันหนึ่งมันก็คือเอามาจากการอ่านโดยเฉพาะการอ่านเกี่ยวกับเรื่องของ prediction ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นปีหน้าหรือ10ปีต่อจากนี้ บางทีมันอาจจะเป็นการ คิดเพื่อจะลงทุนอะไรบางอย่างที่ก่อนนั้นเรานึกไม่ออกเพราะเราไม่มีความรู้พอนะครับอย่าลืมว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรารู้กับสิ่งที่เรา รู้ว่าเราไม่รู้อันนี้เรียนได้ใช่ไหมง่ายๆก็คือไปเรียนจ้ะคุณรู้คุณไม่รู้อะไรแล้วคุณอยากรู้คุณก็ไปเรียนแต่มันมีสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อันนี้ผมเจอบ่อยเวลาอ่านหนังสือ คือบางทีอ่านไปแล้วแบบ นี่เรื่องนี้คือเรื่องอะไรอ่ะทำไมมันถึงไม่อยู่ในสารระบบเราเลยแล้วเราอ่านไปแล้วก็โอ้ เฮ้ยเจ๋งอะนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จึงเป็นปีที่ ผมตั้งใจจริงๆว่าจะอ่านหนังสือเยอะนะครับข้อที่3และข้อที่4คือเรื่องของการฝึก System 1 กับ โอกาสที่เกิดขึ้นระหว่างและหลังวิกฤตไม่ได้มาจากการทำงานเดิมอันเนี้ยหนังสือภาษาไทยน่าจะพอได้อยู่โดยเฉพาะข้อ3ข้อ4อาจจะ อาจจะต้องอาศัยพึ่งหนังสือภาษาอังกฤษอันนี้ผมไม่นับหนังสือภาษาไทยที่คนไทยเขียนเองนะครับผมพูดถึงหนังสือภาษาไทยที่แปลหนังสือภาษาไทยที่คนไทยเขียนเองดีมากและใช้ได้ในทุกข้อเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกว่านักเขียนฝรั่งเก่งกว่าเรานะฮะเพียงหนังสือภาษาอังกฤษมันมีเยอะกว่าหนังสือภาษาไทยเยอะมากแบบเทียบกันไม่ติดเพราะฉะนั้นด้วยอัตราส่วนที่มันเยอะกว่าเป็นไม่รู้กี่พันกี่หมื่นเท่าเนี่ยแน่นอนว่ามันย่อมจะมีเรื่องที่เราสนใจหรือเรื่องที่เรานำมาใช้ได้มากกว่านั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตาม MissionToTheMoon Podcast แล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู